สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เบื่อหน่ายกับการที่ต้องมานั่งดูอะไรซ้ำๆใน YouTube เช่น มุกเก่าๆ คอนเทนต์เดิมๆ ที่ทำตามกันหมด นั่นแหละครับ พวกผมก็จะทำตามเขาเหล่านั้น อ้าว ไม่ใช่เหรอ เอาละครับ แต่สำหรับช่องนี้เราจะทำแบบเรียวแหวกและบ้าที่สุด ฝากติดตามช anel นี้ด้วยนะครับจำไม่ยากครับ AFPERCUT Uppercut และนี่คือคลิปแรกของพวกเรา หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกไป 2 วันหรือ 48 ชั่วโมง ถ้ายอด Subscribe ยังไม่ถึง 50 sub พวกผมจะ
เลยทำไปเฮีย กูขี้เกียจตัด
ถ้าชอบอะไรใช่ก็แชร์นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรเม้นบอกด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมซีด AFPERCUT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ